คู่ที่สี่สิบห้านะคะ
กินใคร
คุณ
อ๋อ
คุณแจ่มจันทร์ค่ะ
อ๋อ
ขออภัยค่ะ คุณแก่นจันทร์จันแจ่มภพค่ะ
อ๋อคุณแกน
จากชมรมเทศบาลตำบลบ้านกรวดปัญญาวัฒน์ค่ะ
อ๋อ คิดว่าคิดอะไรงงหมดเลยแก่นจันจันแจ่มพบ ไอ้แกนเขาแซวเองเดินมากินนะเขากินอะไรพี่ไม่รู้เลยเขาแซวเองเดินมากินเนี่ยนะ และก็คุณ
ค่ะเธอมาพร้อมกับคุณ
นุสราจำปาใช่ไหมฮะ
จากชมรมเทศบาลตำบลบ้านกรวดปัญญาวัฒน์เช่นเดียวกันค่ะ
พุทธ บุตรสราใช่ไหมฮะเออ พอดีเอ่อนอนมันมีคนนิดนึงเป็นนอนหนูนะครับบุตรสราจำปาจากชมรมเทศบาลตำบลบ้านกรวดปัญญาวัฒน์
โอ้โหผ้าไหมอลังการมากหนูบรรยายไม่ได้ค่ะ
อลังการมากเลย
รู้แต่ว่ามันอลังการมาก
โอ้เป็นโมเดลลิ่งของน้องเอ่อนิสารนิสารแพรวได้อย่างดีเลย
โอ้โหอาจารย์คะถ้าใส่ชุดนี้แล้วจะเอ่อข้างบนมันตุ้งๆขนาดนี้นะคะอาจารย์หนูจะไปซื้อมาใส่ค่ะ
ครับ แกนดึงนารักที่เกียรติทั้งทางเลย โอ้โหกรี๊ด ครับแก่นจันจันแจ่มภพนะครับ
จุ๊บคะจุ๊บระวังหลอดคอด้วยค่ะจุ๊บ
ชมรม เทศบาลตำบลบ้านกรวดปัญญาวัฒน์มาในช่วงผ้าไหมมัดหมี่สีชมพูตกแต่งด้วย โบมัดหลังปีกกลายด้วยผ้าไหมสีชมพูมัดหมี่สีทองนะครับ
หนูจะไปแอบขโมยดูค่ะ
ส่วนคุณ ส่วนคุณบุษราจำปาเทศบาลตำบลบ้านกรวดโอ้โห เลิศมากเลยสะบัดเกือบถึงพิธีกรเนี่ยนะครับ
อาจารย์คะชุดนี้อยากให้
บันทึกภาพบันทึกภาพลงสารแพรได้เลย
คะ ค่ะหนูอยากให้นำชุดนี้ไปใช้ในการประกวดปีต่อๆไปนะคะ
ครับ ครับผม คือไม่ต้องทำความสะอาดเลยเนาะ
อลังการมาก ใช่ค่ะกวาดไปพร้อมเลยค่ะ
พร้อมเลยนะครับ
แต่ผ้าไหมนี่คือการดูแลรักษาจะต้องในระดับหนึ่งนะคะ
ครับผมเก็บผ้าไหมไว้ในอุณหภูมิที่เหมาะสม
อ่ะ หนูเห็นคนกรี๊ดแล้วหนูต้องให้ไปรับยาแก้เจ็บคอค่ะ
คุณบุษราจำปามาชุดราตรียาวนะครับเป็นชุดราตรีที่มีสี ชมพูแกมแดงตกแต่งด้วยสีทองทั้งตัวแล้วก็
ค่ะ
ปล่อยเชิงแบบด้วย สีแดง
อาจารย์คะถ้าผู้ชายใส่ชุดนี้นี่จะสะบัดได้ดีกว่านี้ นึกถึงตอนหว่านแหค่ะ
หวานหวานเลย
นึกถึงตอนหว่านแหปุ๊บสะบัดปั๊บได้เลยปลามาพร้อมแล้วก็เนี่ยค่ะ ดอกไม้ด้านล่าง
หวานฮาวใช่ไหม
เขาเอ่ยอย่างคะ
หวานฮาวก็ต้องงมเลย
ค่ะส่งดอกไม้ด้านหน้าเวทีเลยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ
ขออภัยนะครับใช้ภาษาหลายมากเลยวันนี้
ใช่ค่ะ รู้สึกสับสนในภาษาของตัวเองเอาไม่เป็นไรได้ทุกภาษาหนูยกเว้นอยู่ภาษาเดียว เรียนตั้งแต่อยู่ป หนึ่งค่ะ
ภาษาอะไรครับ
ภาษาอังกฤษค่ะ
เรียนประมาณหน่อย
จนตอนนี้ก็ยังพูดไม่ได้เหมือนเดิมค่ะ
ครับผมเอามาแล้วครับ แปดมาอีกแล้ว ไหมไทยมาแล้ว ฮะ
คาดว่ารางวัลจะมีการเปลี่ยนแปลงจากเมื่อกี้สามพันสามอาจจะเป็นสี่พันสามเลยก็ได้ค่ะ
ทั้งนี้เราก็มีความสบายใจทั้งนี้เพราะไม่ต่างกันนะครับประการที่เราทุกคน
ค่ะ คู่ต่อไปค่ะ คู่ที่ สี่สิบหก ผู้แสดงแบบได้แก่ คุณสุดาพรเชียงรำจากชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลโนนเจริญค่ะ
และคุณกนกพิษ ศรีหาโคตร ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลโนนเจริญเช่นกันครับ ขออภัยที่วิ่งไฟแดงนะครับเอ่อต้องสับหลีกนิดนึงช่วงนี้ แฟนครับคุณสุดาพรเชียงรำครับ